ยินดีต้อนรับกลับสู่ MA Auto Review วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นที่สนใจอย่างมากในปี 2026 นั่นก็คือ Toyota Taisor S Plus รถ Crossover ดีไซน์ทันสมัยที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกของ ไทซอร์ S Plus รุ่นปี 2026 ที่มาพร้อมดีไซน์ล้ำสมัยดูสปอร์ตและมีเอกลักษณ์มากขึ้น กระจังหน้าถูกปรับให้ดูดุดันมากขึ้นพร้อมแถบโครเมียมตัดกับไฟหน้าแบบ LED โปรเจคเตอร์ที่มีไฟ DRL ในตัวชุดกันชนหน้าเสริมเส้นสายที่ดูแข็งแรงและยังมีช่องระบายอากาศดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียม เส้นตัวถังด้านข้างมีความโฉบเฉี่ยว พร้อมล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วลายใหม่ที่ให้ความรู้สึกทั้งหรูหราและสปอร์ต ด้านท้ายรถมาพร้อมไฟท้าย LED แบบล้ำสมัยเชื่อมต่อด้วยแถบไฟเพิ่มความรู้สึกกว้างและหรูขึ้น ตัวถังมีให้เลือกหลายสีทั้งแบบสีทูโทนและสีเมทัลลิกตามเทรนด์ของรถรุ่นใหม่ในตลาดปัจจุบัน ในเรื่องของสมรรถนะ Toyota Taisor S Plus 2026 ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.2 ลิตร Dual VVTi ให้กำลังประมาณ 90 แรงม้า ซึ่งเหมาะสมสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์อย่างนุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน การตอบสนองของเครื่องยนต์ถือว่าดีในรอบต้นถึงกลาง เหมาะสำหรับการขับในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว ช่วงล่างเซตมาในแบบที่เน้นความนุ่มนวล ให้ความสบายในการเดินทางไกลขณะเดียวกันก็ยังคงความมั่นคงเมื่อขับขี่ด้วยความเร็วสูง ระบบเบรกหน้าดิสหลังดรัมพร้อมระบบความปลอดภัยพื้นฐานเช่น ABS EBD และระบบควบคุมเสถียรภาพ VSC ทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ ภายในห้องโดยสารของ ไทซอร์ S Plus ได้รับการออกแบบให้ทันสมัยและใช้งานได้จริง คอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแผงควบคุมระบบแอร์เป็นแบบดิจิทัล ใช้งานง่ายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง จับกระชับมือเบาะนั่งหุ้มด้วยผ้าอย่างดีให้ความรู้สึกพรีเมียมและนั่งสบาย ตำแหน่งที่นั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร มีพื้นที่ใช้สอยทั้งตอนหน้าและตอนหลังที่กว้างขวาง แม้จะเป็นรถขนาดกลางแต่สามารถนั่งได้ถึง 5 คนโดยไม่อึดอัดเบาะหลังสามารถพับแยก 60:40 เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อย่างยืดหยุ่น พื้นที่เก็บของด้านท้ายถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป หรือการเดินทางท่องเที่ยว ในส่วนของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็มีมาให้แบบครบครัน เช่นระบบสตาร์ทรถแบบ Push Start ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control กล้องมองหลังพร้อมเส้นนำทาง ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HSA และเซ็นเซอร์ถอยหลังเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกในการขับขี่ โตโยต้ายังให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัย โดย ไทซอร์ S Plus มาพร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบแจ้งเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่ง โครงสร้างตัวถังถูกออกแบบให้ดูดซับแรงกระแทกจากการชนอย่างมีประสิทธิภาพ แม้จะเป็นรถในกลุ่มราคาประหยัด แต่ในด้านความปลอดภัยถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว มาดูเรื่องราคากันบ้าง Toyota Taisor S Plus 2026 เปิดตัวด้วยราคาประมาณ 699,000 ถึง 749,000 บาทขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และรุ่นย่อย ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งในเรื่องดีไซน์เทคโนโลยีความปลอดภัยและชื่อเสียงของแบรนด์โตโยต้าที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและการดูแลหลังการขาย สำหรับใครที่กำลังมองหารถ crossover ขนาดกำลังดี ที่ตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง มีดีไซน์ที่ทันสมัยภายในกว้างขวางพร้อมฟีเจอร์ที่ครบครัน Toyota Taisor S Plus 2026 ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่